การเพื่อนไม่ชวนไป ทำงานที่ไหน บอก
บรรยากาศเจ้าพระยา
ว่าเอาโอนตลาด
เย็นสบายพี่น้อง
ถ้ามันก็ เรื่องอยู่แล้วมันผมก็ ก็บอกว่าตามผมเพิ่มก่อน การที่จะบอกมันจะมา แล้วแล้ว มันก็ตอบตอบมาแล้วก็
สะพานภูมิพลหนึ่งภูมิพลสอง
แต่ว่าเขาบอกว่า
รถบรรทุกพี่น้อง น้อยเดียว เบิ่งบรรยากาศก้ามพรครับพี่น้อง ว้าว เย็นสบายสบายแม่น้ำเจ้าพระยา ปู่เจ้าสมิงพราย
แม่มาผมก่อน แล้วพอมาสักพักผมไปที่
อยู่มาเป็นอยู่เจ้า เล่นนกกับพี่เปิ้ล อยู่ไหนอะ มามามาหากูก่อน ใช่เหรอ เออ กูอยู่กับพี่เปิ้ลอ่ะ
เพราะว่า ราคามันไม่แพงหรอก เครื่องเอาออกหมดแล้วนะ ก็ ก็ไม่หัก แล้วเนี่ย แล้วแต่พอมันติดเครื่องแม่เครื่องพันห้าแล้วปล่อยไปสามพัน
ปู่เจ้าสมิงพร จุ๊บจุ๊บ ไปกันเลยพี่น้อง <coughs> ไงลูกพี่ <laughs> ขวางถนนเลยลูกพี่เรา ปู่เจ้าสมิงพราย หมวกกันน็อกครับอัมพรพาแวน ข้ามแพ สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องพ่อสว่างแดนดินครับ ขอบคุณเลยด้วยครับทุกกำลังใจที่มอบให้พ่อสว่างแดนดินมาโดยตลอดตอนนี้อยู่ปู่เจ้าสมิงพรายครับ จะข้ามแพครับพี่น้องข้ามแพไม่ฟัง แล้วก็เบิ้งบรรยากาศถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะพี่น้อง ใหญ่หลายหลายครับ ขอบคุณครับกำลังใจ เบื้องอีกวิธีหนึ่งครับ Messenger ครับวิ่งเอกสารนี่นะครับพี่น้องเบื้องเส้นทางน้ำกัน พ่อสว่างแดนดินเมื่อนี่อยู่ <coughs> ปู่เจ้าสมิงพรายพี่น้อง สะพานปู่เจ้าสมิงพราย ผมจะมุ่งหน้าไป สำโรงเหนือครับพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่สำโรงใต้ครับ บรรยากาศก็สบายสบายครับพี่น้องบายบาย <coughs> แล้วการรายงานครับเดินทางกลับกันเลย พาพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับนี่ปะเนาะครับ เอฟ ซี อยู่แถวปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ย ทำการทำงานกันเด้อครับเด้อส่งกำลังใจแรงงานเราทุกคน สำหรับปู่เจ้าสมิงพรายจะมีแต่โรงงานอุตสาหกรรมครับพี่น้องอุตสาหกรรมหนัก เพราะว่าเพื่อนอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาครับ การ ขนส่ง การโลจิสติกส์ก็สะดวกสบายครับ อุตสาหกรรมหนัก ประเภท เหล็กครับ โรงงานประกอบรถอยู่ในกะมี ผลิตรถประกอบรถครับ ค่ายต่างๆบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องกับยุคผู้เจ้าสมิงพรายนี่ละ เปลี่ยนบรรยากาศเบื้องถนนครับ จังหวัดสมุทรปราการ จากได้กระเบื้องคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังใจครับเพราะสว่างแดนดินมาแน่ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ก็ให้กำลังใจกันรุนครับ เราชาว ยูทูบ มีพี่มีน้องนี่แหละตั้งแต่เป็นยูทูบเบอร์ครับ ขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจ <coughs> กำลังใจที่มอบมาให้โดยตลอดพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับอาจจะมีเสียงรบกวนแน่เพราะว่า ลมครับพี่น้องลมแห้ง ลมว่อยๆครับ สิหนาวแล้วบ่พี่น้อง ยังเมื่อเช้าลมว่อยๆไหมพี่น้อง มุ่งหน้าสู่สำโรงใต้ สู่สำโรงใต้ครับไปสำโรงเหนือครับพี่น้อง เทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย ด้านหน้าครับ มุ่งสู่สำโรงเหนือพี่น้อง ชิ้นส่วนยานยนต์ ถนนปู่เจ้าสมิงพราย รถหลายพี่น้อง <coughs> รถหลายหมายถึงว่ารถเยอะ เอาสำนีเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับขออนุญาตลงคลิปเด้อพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ